สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามีข่าวดีมาแจ้ง แจ้งในป่าเลยแล้วกัน ตื่นเช้ามาเราก็ได้รับโทรศัพท์จากน้องนะคะ เราได้รับพินแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณตัวเองนะคะ ที่อดทนแล้วก็สู้ที่จะทำต่อนะคะ เพราะเชื่อว่าวันหนึ่ง มันก็ต้องถึงเส้นชัยในระดับหนึ่งอะค่ะ ส่วนอนาคตเราค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้เราผ่านในช่วงการได้รับพินแล้วเราดีใจมากค่ะ ดีใจมาก อ่า เราอยากขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ทุก Subscriber แล้วก็หลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ป้าน้าอานะคะ หรือว่าท่านผู้ชมนะคะ เราก็ไม่ไม่สามารถมาถึงวันนี้ได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ จากใจจริงเลย เราอยากให้ทุกคนน่ะ สู้ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ แล้วก็ที่กำลังจะก้าวสู่เส้นชัยนะคะ หรือว่าเพิ่งเริ่มต้น สู้ๆนะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ ยังไงก็ถึงแน่นอนค่ะ ก็เราอยากจะบอกว่าทำไมเราขอพินไปที่ประเทศไทย เพราะว่าให้ส่งไปที่ประเทศไทย เพราะว่าอนาคตเราตั้งใจไว้ว่าเราจะกลับไปอยู่ไทยนะคะ เพราะว่า Google AdSense เนี่ย ที่เราเรียนรู้มาเนี่ยก็คือว่าถ้าเราเขียนระบุประเทศไปแล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนไม่ได้ค่ะ ก็ประเทศใดก็ประเทศนั้นค่ะ แล้วก็เวลาเรารับเงินมันจะลำบากมากถ้าเราอยู่ประเทศไทยนะคะ แล้วบัญชีเราหรือว่าที่เราระบุไปว่าอยู่สวีเดนหรืออยู่ต่างประเทศเนี่ย การรับเงินก็จะลำบากค่ะ เราวันหนึ่งที่เราไม่มีเรี่ยวมีแรงเราเราเราไปอยู่ไทยค่ะ เราไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดไปนะคะ นี่คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงให้ส่งไปที่ประเทศไทยนะคะ เพราะว่าถ้าส่งที่เนี่ยแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วค่ะ อันนี้คือสาเหตุหนึ่งนะคะ ถ้าท่านใดยังไม่ทราบก็ดูข้อมูลก่อนที่จะกรอก Google AdSense นะคะ ว่าถ้าหากอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ย คิดจะกลับไปอยู่ไทยไหม หรือว่าจะยึดที่ประเทศนั้นก็ก็แล้วแต่ค่ะ ใช้วิจารณญาณเอานะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆค่ะ ทุกๆคลิปมีความหมายแล้วก็มีความสำคัญมากๆเลย วันนี้เราก็ <laughs> ทำโอค่ะ แล้วเราก็เลยมา มาส่องเห็ดนิดนึงนะคะ มาคนเดียวค่ะ มาคนเดียวเราตั้งใจมา มาส่องนิดเดียวค่ะ เพราะช่วงนี้ยัง ยังอยู่ที่ประมาณใกล้ๆเที่ยงค่ะ ใกล้ๆเที่ยงดูที่ใกล้ๆเที่ยงมืดแล้วอ่ะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะคะ ว่าพินที่เราได้เนี่ย เราไม่สามารถถืออย่างนี้ได้เลย เพราะว่าอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ แล้วเราก็ให้น้อง เราก็คุยกันค่ะในเรื่องของรหัสนะคะ แล้วเราก็จะทำการกรอกในขั้นตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ กับขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ที่สนับสนุนและให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ในวงการนี้มีเพื่อนๆที่น่ารักมากมายเลยค่ะ ยินดีที่จะช่วยเหลือเพื่อนๆนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ Google AdSense ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เราถือว่าเราโชคดีมาก น้องตามให้ที่ไปรษณีย์นะคะ ไปรษณีย์เขาก็ไปค้นกล่องตู้เก่าๆอะค่ะ ปรากฏว่าจดหมายเนี่ยไปอยู่ในตู้นั้น ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าอาจจะถูกส่งคืนในไม่ช้าค่ะ เราเราก็ดีใจมากๆค่ะ น้องเขาก็ดีใจด้วย แล้วเราก็ขอบคุณไปรษณีย์ด้วยนะคะ ที่เขากระตือรือร้นแม้กระทั่งวันเสาร์เนี่ยเขาก็ยังเอามาส่งให้ ก็คือเขาจะอ่านชื่อภาษาอังกฤษเราไม่ได้นะคะ เราก็แนะนำนะคะ ถ้าเพื่อนท่านใดที่ให้ชื่อภาษาอังกฤษไว้ก็ให้บอกญาติไว้ด้วยค่ะ แล้วก็เอารายชื่อไปถามที่ไปรษณีย์นะคะ เพราะว่าบางท่านเขาก็อ่านไม่ออกนะคะ อันนี้หน้าตาด้านในค่ะ ก็จะมีบอกเราว่ามีรหัสให้เราอะค่ะ ก็ตามนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ